สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เสียงธรรมะยามค่ำคืน คืนนี้เราจะมาพูดคุยกันเรื่องธรรมะ ที่จะช่วยให้ใจคุณสงบก่อนนอน หัวข้อในคืนนี้คือ การวางความกังวล เพื่อใจที่สงบก่อนนอน คืนนี้ก่อนที่คุณจะปิดตาลงพักผ่อน ลองวางทุกสิ่งที่คุณแบกมาตลอดทั้งวัน ความเหนื่อย ความคิด ความกดดัน หรือแม้กระทั่งความกลัวในใจ ให้อยู่เพียงเบื้องหลังเหมือนเสียงลมที่พัดผ่าน คืนนี้เราไม่ได้มานั่งทบทวนความผิดพลาด หรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่เราจะมานั่งพัก ให้หัวใจได้หายใจและเรียนรู้ที่จะวางความกังวลไว้ข้างๆสักครู่ เพื่อที่คุณจะได้หลับอย่างสงบ อ่อนโยน และตื่นขึ้นด้วยใจที่เบาสบาย ความกังวลเป็นเหมือนเงาที่ติดตัวเราไปทุกหนทุกแห่ง มันอาจมาในรูปแบบของความกลัว ความไม่มั่นใจ หรือความกดดันจากสิ่งรอบตัว บางครั้งเป็นเสียงเล็กๆที่กระซิบว่า ฉันจะทำได้ไหม บางครั้งเป็นภาพอนาคตที่เรายังไม่รู้คำตอบ แต่ใจกลับเร่งเร้าให้คิดไปก่อน พระพุทธองค์ตรัสว่า สิ่งที่ล่วงไปแล้ว อย่าหวนคิดถึง สิ่งที่ยังมาไม่ถึง อย่ากังวลไป เรามักเผลอเอาใจไปอยู่กับอดีตที่แก้ไขไม่ได้ หรืออนาคตที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง จนพลาดที่จะอยู่กับปัจจุบัน ซึ่งแท้จริงแล้ว ปัจจุบันนี้เองที่เป็นของจริงที่สุด เป็นที่ที่ใจเราสามารถพักได้ ดังนั้น ความกังวลจึงไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือสัญญาณเตือนว่า เราเผลอไปอยู่กับสิ่งที่ไม่ใช่ปัจจุบัน การวางความกังวลไม่ได้หมายความว่าต้องผลักไส ไม่ใช่การบอกว่าฉันจะไม่คิด ฉันจะไม่กลัว เพราะยิ่งผลักไส มันก็ยิ่งกลับมาแรงขึ้น แต่คือการยอมรับว่า ความกังวลมีอยู่ และเลือกที่จะวางมันลงอย่างอ่อนโยน เมื่อใจเริ่มคิดฟุ้งซ่าน ให้เพียงแค่รู้ว่า นี่คือความคิด ไม่ต้องตาม ไม่ต้องตัดสิน แค่รับรู้ว่ามันผ่านมา แล้วมันก็จะผ่านไป ทุกครั้งที่ความกังวลเกิดขึ้น ลองกลับมาที่ลมหายใจ บอกตัวเองเบาๆว่า หายใจเข้า ฉันวางความกังวลไว้ก่อน หายใจออก ฉันคืนความสงบให้หัวใจ บางครั้งเรากดดันตัวเองเกินไป ให้ลองพูดกับหัวใจเหมือนเพื่อนรักว่า ไม่เป็นไรนะ พักก่อนก็ได้ ทุกสิ่ง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป ความกังวลก็เช่นกัน ไม่มีอะไรคงอยู่ตลอดไป ไม่เว้นแม้กระทั่งความทุกข์ ตอนนี้ ขอให้คุณค่อยๆหลับตาลง ปล่อยตัวให้นอนสบาย หายใจเข้าลึกๆ รับรู้ถึงอากาศเย็นที่ไหลเข้ามา หายใจออกยาวๆ วางความหนักอึ้งออกไปกับลมหายใจ ลองนับลมหายใจช้าๆ หนึ่ง สอง สาม แต่ละครั้งที่หายใจออก ให้จินตนาการว่า คุณได้วางความกังวลลงทีละน้อย เหมือนวางก้อนหินที่เคยหนักใจไว้ข้างทาง คืนนี้คุณไม่จำเป็นต้องแก้ปัญหาทุกอย่าง ไม่ต้องหาคำตอบทุกคำถาม แค่ให้ราตรีนี้เป็นของขวัญแด่ใจคุณเอง ให้ร่างกายได้พัก ให้ใจได้สงบ พรุ่งนี้เมื่อดวงอาทิตย์ขึ้น คุณจะมีพลังใหม่ๆที่สดใสกว่าเดิม เพราะคืนนี้ คุณได้เรียนรู้ที่จะวางความกังวล และคืนความสงบให้กับหัวใจ ขอให้คืนนี้ เป็นคืนที่ใจคุณสงบ และนอนหลับอย่างเป็นสุขนะคะ ขอบคุณที่รับฟัง เสียงธรรมะยามค่ำคืน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ